การที่จังหวัดเมียวดีถูกยึดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เป็นแค่พื้นที่หนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นว่ากลุ่มต่อต้านสามารถยึดพื้นที่ที่เคยอยู่ในความดูแลของกองทัพเมียนมาไปได้คุณนริศราครับแต่ถ้ามองย้อนไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่มีปฏิบัติการ 1027 เนี่ยมีหลายพื้นที่เลยที่กองทัพเมียนมาถูกยึดไป
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ค่ะคุณเจษฎาค่ะสำหรับปฏิบัติการ 1027 ในการที่กองกำลังชาติพันธุ์ที่จะขับไล่กองทัพรัฐบาลทหารออกจากพื้นที่มันเริ่มต้นมาจากกองกำลังพันธมิตร3พราดอนภาพ
ครับ
3 กลุ่มหลักๆนะคะที่เขารวมกลุ่มกันที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขตปกครองตนเองโกก้างหรือว่าเมืองเล้าไก่จุดเริ่มต้นตรงนี้กลายเป็นขับไล่กองทัพรัฐบาลทหารออกจากพื้นที่มันก็เลยขยายวงกว้างไปยังพื้นที่รัฐต่างๆค่ะคุณเจษฎาแล้วก็กลายเป็นที่มาจนถึงณตอนนี้นะคะระบุว่าในพื้นที่รัฐต่างๆของเมียนมาภาคภูมิภาคหรือว่ารัฐต่างๆเนี่ยมีกองกำลังชาติพันธุ์อะไรบ้าง
ครับ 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 ถ้าเราไปดูพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับประเทศไทย
ค่ะ
อยู่ทางเหนือของประเทศไทยก็คือที่ท่าขี้เหล็ก
ใช่
ตรงนั้นก็จะมีจุดผ่านแดนตั้งแต่ฝั่งท่าขี้เหล็กที่อยู่ติดกับไทยแล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปทางจีนถูกต้องไหมขณะเดียวกันก็จะมีอีกพื้นที่หนึ่งอย่างแม่สอดจังหวัดตากที่อยู่ติดกับเมียวดีเนี่ย
ค่ะ
สองจุดนี้เนี่ยผมเห็นเป็นจุดหลักเลยนะ
ใช่เป็น2จุดหลักๆเพราะว่าเป็นด่านการค้าสำคัญเนี่ยอย่างยกตัวอย่างที่เมียวดี
ครับ
เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการค้าสำคัญของแม่สอดหรือว่าเมียวดีเท่านั้นแต่มันยังถือว่าเป็นด่านผ่านแดนการค้าของอาเซียนด้วย
ครับ ครับ
นะคะจากการสู้รบที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาคือตุลาคม 2565 นะคะจนถึงณตอนนี้จนถึงเมียวดีที่มันมีการสู้รบล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอแม่สอด
ครับ ตอนนี้มีพื้นที่สำคัญสำคัญหลายจุดนะครับเราก็จะเห็นว่ามีทั้งกลุ่มต่อต้านแล้วก็ทหารของกองทัพเมียนมาเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศแต่หลายพื้นที่ที่ถูกกลุ่มต่อต้านยึดไปมันกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจด้วยอย่างด่านสำคัญสำคัญด่านการค้าที่มูเจอยู่ติดกับจีนของเมียนมา
ค่ะ
แล้วก็ยังมีด่านที่เมียวดีแม่สอดจังหวัดตากติดกลับบ้านเราสองจุดนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งละที่เห็นละว่าสงครามนี้มันไม่ใช่แค่สงครามไม่ใช่การสู้รบอย่างเดียวแต่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจของกองทัพเมียนมาด้วยตรงนี้เนี่ยกองทัพเมียนมาไม่น่าจะยอมได้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณเจษฎาคะถ้าดูจากแผนที่นะคะสีส้มๆเนี่ยหมายถึงว่าเป็นด่านชายแดนที่กองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยสามารถควบคุมได้ส่วนสีดำๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นอยู่ในความควบคุมของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาหรือว่า SAC อยู่นะคะ
ครับ
ส่วนวงกลมสีแดงแล้วก็มีวงกลมซ้อนกันเนี่ยคือจุดที่กำลังมีการปะทะหรือว่ามีการต่อสู้แย่งชิงระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์กับกองทัพรัฐบาลทหารถ้าดูจากแบบ
ครับ
คร่าวๆเลยนะคะตอนนี้ด่านมูเจรุยรีซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่สำคัญนะคะ
ครับ
ของกองทัพรัฐบาลทหารตอนนี้ก็ถูกอยู่ในความดูแลควบคุมของกองกำลังชาติพันธุ์แล้ว
ระเบียงเศรษฐกิจชายแดนทั้งสองส่วนเนี่ย ก็ทำให้กองทัพพม่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มูเจลุยลี่เนี่ยนะครับมัน ถ้าเราดูยุทธศาสตร์ของจีนมันจะตั้งต้นจากเมืองสำคัญคือหวันติงนะครับแล้วลงมาที่ด่านการค้ามูเจลุยลี่แล้วก็จะปล่อยระเบียงเศรษฐกิจของจีนเนี่ยลงไปถึงมันดาเลย์ได้แล้วก็ไปถึงย่างกุ้งกับไปที่รัฐยะไข่เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นเหมือนกับตัวเปิดทางตัวแรกเลยที่มาจากชายแดนจีนเม็ดเงินรายได้การค้าขายของทางกองทัพพม่าเนี่ยจะอยู่กับด่านตัวนี้เยอะนะครับ มิพักต้องกล่าวถึงเขตเศรษฐกิจในลุ่มน้ำเมยแถวแถวแม่สอดเมวดีก็เป็นอีกแหล่งรายได้หนึ่งเพราะว่าเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกรวมถึงเอเชียนไฮเวย์นะครับถนนทางหลวงสายเอเชียรวมถึงถนนเครือข่ายไตรภาคีที่ร่วมมือระหว่างอินเดียเมียนมาแล้วก็ไทยเนี่ย มันจะผ่านแม่สอดเมวดี นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็เข้าไป กอกะเรกมะละแหม่งแล้วก็วกไปที่ย่างกุ้งได้และกระทั่งไปถึงชายแดนอินเดีย
เมื่อกี้เราดูการรบเนี่ยหลายจุดด้วยกันนะครับทั้งตอนเหนือทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกฝั่งใต้ของเมียนมา
ค่ะ
มีรอบเลยตามขอบของเมียนมาแต่ตอนนี้นอกจากพื้นที่ที่เราวิเคราะห์กันมามีจุดอื่นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหม
มีอย่างแน่นอนค่ะคุณเจษฎาครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เชิงเศรษฐกิจหรือว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดการประทะในพื้นที่นี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อไทยอย่างแน่นอนด้วยค่ะนี่ก็เป็นพื้นที่ย่อขยายลงมานะคะของรัฐกะยาค่ะ ตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยตอนนี้นะคะกองกำลังชาติพันธุ์อย่างที่ได้ทราบกันดีนะคะว่าเขาก็พยายามที่จะเข้ายึดพื้นที่ของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาที่เป็นฐานปฏิบัติการต่างๆที่สำคัญนะคะอันนี้เป็นพื้นที่ในเมืองผาซองค่ะมีกองพันที่134กับ135ที่เรายังคงต้องจับตาอยู่ดูอยู่นะคะเพราะว่าณขณะนี้ค่ะกองกำลังชาติพันธุ์เขาก็พยายามที่จะยึดคืนพื้นที่จากกองทัพรัฐบาลทหารนอกจากจะทำให้เกิดการหลั่งไหลของผู้หนีภัยการสู้รบหากมีปฏิบัติการโจมตีระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์กับกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาเกิดขึ้น ที่จะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนสิ่งสำคัญเลยค่ะคือที่บอระแคะเนี่ยมีกองบัญชาการของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาที่ใหญ่ที่สุดในกะยา
ครับ เป็นด่านหน้าเลย
ใช่เป็นด่านหน้าเลยแล้วถ้าบอระแคะแตกตามเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งผลถึงเนปิดอร์เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อไปยังเนปิดอร์ได้
ซึ่งมันก็จะทำให้เรามองเห็นภาพว่ามันมีการเคลื่อนไหวของคอลัมน์ทางการทหารของทัพชาติพันธุ์ในแต่ละแอเรียเนี่ยเพื่อจะเจาะเกราะเนปิดอร์จากคนละทิศคนละทางเช่นกองทัพคชินอิสระเคลื่อนจากภาคเหนือในรัฐคชินใช่ไหมครับลงมาควบคุมเมืองบามอแล้วก็ควบคุมถนนเข้าสู่มันดาเลย์ในอนาคตถ้าทัพคชินยาตรามามากขึ้นเรื่อยๆรบชนะเมืองรายทางมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ลงเข้าล้อมเนปิดอร์ได้นะครับแต่เส้นทางที่ใกล้ที่สุดจะมาจากกะยา นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าชิงรอยก่อควบคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดประมาณ100 กว่ากิโลเมตรนะครับจะลงเข้าเนปิดอร์ได้เลย
แต่การเข้าไปตีเมืองเนปิดอร์เนี่ยคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ใช่ค่ะคุณเจษฎาคะเขาถือว่าเนปิดอร์เนี่ยเป็นปราการเหล็กของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมา เพราะว่าเนปิดอร์เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อการรบระยะยาว
ครับ ครับ
มีระบบการขนส่งน้ำระบบชลประทานต่างๆ พื้นที่การเกษตร มีการเชื่อมโยงไปถึงโรงงานผลิตอาวุธในเมืองแปลนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีอุโมงค์ใต้ดินด้วย เขาถูกออกแบบมาให้มียุทธศาสตร์ในการรบระยะยาว แต่ว่ายุทธศาสตร์การรบในระยะยาวเนี่ยก็สามารถถูกกัดกร่อนได้เช่นกันค่ะคุณเจษฎา
ตั้งแต่ปลายปี 65 มาจนถึงวันนี้เราเห็นว่ามีการต่อต้านมีการสู้รบกันตั้งแต่พื้นที่ตามขอบของเมียนมาจนวันนี้เริ่มเข้ามาที่ใจกลางอย่างที่เนปิดอร์แล้ว
ค่ะ
นี่เป็นสถานการณ์ที่เราคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับขอบคุณครับคุณนริศราครับ